Hey guys, today we're gonna be making some delicious Thai kabocha cakes, aka Thai pumpkin cakes.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลินกลับมากับอีกหนึ่งเมนูขนมไทยนะคะ ที่สามารถทำได้ง่ายนะคะ เหมาะสำหรับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะคะ ที่คิดว่าขนมไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ทำยากนะคะพอทำเมนูนี้ไปได้แล้วนะคะ จะคิดว่าจริงๆแล้วไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ อุปกรณ์ก็หาได้ง่ายนะคะ รสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆค่ะ ขนมนี้นะคะก็คือขนมฟักทองค่ะ
Ingredients ส่วนผสมและเครื่องปรุงจะอยู่ตรงนี้นะครับ Kabocha squash, aka Japanese pumpkin, aka Thai pumpkin, aka fuk tong. You're gonna need to wash it first and then cut it in half, then scoop out the seeds.
ส่วนผสมแรกและส่วนผสมสำคัญเลยนะคะ ก็คือฟักทองค่ะ วันนี้นะคะลินใช้เป็นฟักทองญี่ปุ่นนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นฟักทองไทยก็ได้เช่นกันนะคะ อะไรที่หาง่ายนะคะ เลือกซื้อนะคะให้เป็นฟักทองค่อนข้างแก่หน่อยนะคะ โดยการใช้เล็บเราเนี่ยนะคะ กดนะคะจิกลงไปในเนื้อฟักทองนะคะ ถ้าเกิดว่ากดไม่เข้านะคะ จิกเนื้อลงไปไม่เข้าเนี่ย แสดงว่าแก่ใช้ได้ค่ะ ทำการล้างให้สะอาดนะคะ ผ่าลูกออกมานะคะ แล้วก็ใช้ช้อนก็ได้นะคะ ตักเม็ดเขานะคะ แล้วก็พวกไส้ที่อยู่ในในฟักทองนะคะ ออกให้หมดค่ะ
Then cut it in even-sized pieces.
หลังจากนั้นนะคะทำการหั่นนะคะ ให้เป็นชิ้นเท่าๆกันนะคะ จะเล็กก็ได้จะใหญ่ก็ได้นะคะ แต่ก็ขอแนะนำนะคะ ก็ควรที่จะหั่นให้เป็นชิ้นที่เท่ากันค่ะ
Thai rice flour,
แป้งข้าวเจ้า
tapioca starch,
แป้งมันสำปะหลัง
coconut milk,
กะทิ
granulated sugar,
น้ำตาลทราย
salt,
เกลือ
fresh grated coconut. You're gonna need to divide this into two portions. One portion should consist of finely grated bits. These will be incorporated into the cakes. And the other portion, which consists of the less finely grated bits, will be for the garnish.
มะพร้าวทึนทึกขูดฝอย มะพร้าวทึนทึกนะคะ ลินจะแยกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกคือส่วนที่ค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะคะ ขูดละเอียดหน่อยนะคะ เป็นเส้นสั้นๆ จะใช้กระต่ายขูดก็ได้นะคะ ส่วนนี้นะคะ ลินจะเอามาผสมในตัวเนื้อของขนมนะคะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็ใช้เอ่อที่ขูดนะคะ ให้เป็นเส้นๆนะคะ ส่วนนี้เราจะใช้ไว้โรยหน้าค่ะ
The amounts are listed here. อัตราส่วนจะไว้ตรงนี้นะครับ Let's get started. เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ First up, you're gonna need to preheat your steamer and steam the kabocha for about fifteen to twenty minutes. If you don't have a steamer, you could boil it instead.
อย่างแรกเลยนะคะ ในซึ้งเนี่ยตั้งน้ำให้เดือดพล่านนะคะ หลังจากนั้นให้ใส่ฟักทองนะคะ ที่เราหั่นเป็นชิ้นๆแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะ ลงไปนึ่งนะคะ เราจะนึ่งฟักทองนะคะ เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ สาเหตุนะคะที่ลินให้นึ่งไปนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะนำไปต้มก็ได้นะคะ แต่ความคิดลินนะคะ การต้มเนี่ยทำให้เสียวิตามินนะคะ เพราะน้ำเนี่ยเราจะต้องเททิ้งใช่ไหมคะ แล้วจะทำให้เนื้อฟักทองเนี่ยแฉะด้วยนะคะ และอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ก็คือที่ลินไม่ได้ให้ปอกเปลือกก่อนนะคะ เพราะว่าลินเคยลองแล้วนะคะ แล้วเปลือกฟักทองเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งและปอกยากเนี่ยนะคะ แล้วบางครั้งอาจจะโดนมีดบาดมือได้นะคะ วิธีนี้ก็จะง่ายมากขึ้นนะคะ
And once they're fully cooked, and of course you could check with a fork, and the fork should come out clean, take the pieces out and let them cool down completely.
หลังจาก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีผ่านไปนะคะ ให้เปิดฝาซึ้งนะคะ และใช้ส้อมจิ้มดูนะคะ ถ้าเกิดว่าส้อมเราหลุดออกมาอย่างง่ายดายนะคะ แสดงว่าฟักทองของเราสุกเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นำมาผึ่งให้จนเย็นค่ะ
Using a spoon, try to scoop out the flesh from the skin.
พอเย็นนะคะ พอจับได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใช้ช้อนเนี่ย ค่อยๆตักเนื้อฟักทองออกจากเปลือกนะคะ ก็จะออกได้อย่างง่ายดายอย่างที่เห็นค่ะ
Then you're gonna need to mash the kabocha in a mixing bowl.
ต่อมานะคะ ในอ่างผสมนะคะ ให้ใส่เนื้อฟักทองสุกเนี่ยลงไป หลังจากนั้นนะคะ จะใช้เป็นที่บดมันฝรั่งก็ได้นะคะ หรือช้อนส้อมก็ได้นะคะ บดฟักทองของเราเนี่ยนะคะ ให้เป็นเนื้อครีมละเอียดค่ะ
And then you're gonna add in the flour, the coconut milk, the salt, the sugar, and the starch.
พอละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใส่แป้งนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ รวมทั้งกะทิลงไปแล้วคนให้เข้ากันค่ะ
And then you're gonna need to mix it really well with a spatula or with your hand.
สามารถใช้พายางก็ได้นะคะ ในการคนนะคะ แต่จะให้ดีเนี่ย บางทีมือสะอาดนะคะ ก็จะดีกว่านะคะ เพราะเราจะได้สัมผัสตัวเนื้อขนมด้วยนะคะ ว่าเข้ากันดีหรือยังนะคะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะชอบที่ฟักทองนะคะ ไม่ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เพราะว่าเวลาทานอาจจะมี texture ที่เคี้ยวๆนะคะ จะอาจจะอร่อยมากขึ้นนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ
Then add in the grated coconut flesh and mix really well.
หลังจากที่เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใส่มะพร้าวขูดฝอยนะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
And now you're gonna need to pour in the mixture into small cups or in some Thai banana leaf cups.
หลังจากเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นำเป็นถ้วยก็ได้นะคะ เป็นถ้วยตะไลก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะใส่ใบตองเนี่ยนะคะ ก็ให้หยอดตัวขนมฟักทองของเราเนี่ยนะคะ ลงไปค่ะ ของลินนะคะ ใช้เป็นถ้วยนะคะ ก็หาซื้อได้ง่ายนะคะ
And then garnish with the other portion of the grated coconut flesh.
แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดฝอยที่เป็นแบบเส้นนะคะ ชนิดเส้นลงไปค่ะ
And now you're gonna need to steam these for about thirty minutes or until they're fully cooked. To see if they're fully cooked, you could check with a toothpick. You're gonna wanna poke the toothpick in the middle and the toothpick should come out clean.
นำไปนึ่งนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ หลังจาก สามสิบ นาทีนะคะ ให้เปิดฝาซึ้งดูนะคะ แล้วจิ้มด้วยไม้จิ้มฟันนะคะ ถ้าดึงไม้จิ้มฟันออกนะคะ แล้วไม่มีอะไรติดออกมานะคะ ไม้จิ้มฟันสะอาดเนี่ย แปลว่าขนมของเราสุกเรียบร้อยค่ะ
Once they're fully cooked, you're gonna need to let them cool down completely. And now you're done.
พอขนมสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นำออกมาพักนะคะ จนขนมเย็นจับได้นะคะ เป็นอันว่าเสร็จพร้อมทานค่ะ เห็นไหมคะ ขนมไทยไม่ได้ทำยากอย่างที่คิดนะคะ ทั้งง่ายทั้งอร่อยนะคะ อย่าลืมทำแล้วส่งมาให้รินดูด้วยค่ะ
And don't forget to share a photo of what you made with us on Facebook, Instagram, or Twitter with the hashtag RinsCookbook. Thanks.
รินหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้ของรินนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe เจอกันได้ใน Facebook Instagram Twitter และ Google Plus นะคะ และอย่าลืมส่งรูปภาพสวยๆนะคะ ที่เพื่อนๆทำตามสูตรของรินนะคะ มาได้ทุกระบบนะคะ แล้วอย่าลืมใส่ hashtag ที่ Rin's Cookbook ด้วยค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการสูตรเป็นภาษาไทยนะคะ สามารถติดตามบล็อกรินได้นะคะ ที่ rins cookbook dot blogspot dot com แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ So I hope you guys like this video. Please give this video a thumbs up, subscribe, follow me on my Facebook, Instagram, Twitter, and Google Plus, and stay tuned for new videos every week. And until next time, guys, bye!